ກາບສະບາຍດີພີ່ນ້ອງປອງປາຍເໝິດສຸຜູ້ສຸຄົນເນາະທີ່ຕິດตาม Bounyoo Channel คือมื้อนี้เนาะอ่า Bounyoo ก็จะเริ่มนับเป็น อี พี หนึ่งที่ Bounyoo จะได้อ่ามีโครงการไปสร้างอ่าห้องนอนและก็ห้องน้ำให้กับน้องโละพี่น้องอ่าวันนี้เนาะ Bounyoo ก็ได้เตรียมตัวเตรียมใจเพื่อจะได้ไปอ่าติดตามแล้วก็จะได้ไปสั่งเครื่องสั่งของจะได้ไปอานา อานาเกียมเนาะเกียมเครื่องไว้เพื่อจะเฮ็ดโครงการตัวนั้นฮะฉะนั้นเป็นจังใดก็ให้พี่น้องติดตาม Bounyoo เนาะ Bounyoo ก็จะได้อ่าจัดการเนาะก็เชื่อว่าจะมี อี พี สอง สาม สี่ ห้าต่อๆไปพี่น้องฉะนั้นผู้ใดที่เข้ามาเบิ่ง อี พี นี้เนาะก็ให้ติดตามต่อๆไปเดี๋ยวพี่น้องเด้ออ่าในช่อง YouTube เนาะเป็นช่อง YouTube Bounyoo Channel Bounyoo Channel B O U N Y O O ถ้าคนใดที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ยังบ่ทันได้ติดตาม Bounyoo ก็ให้ไปติดตามพี่น้องติดตาม Bounyoo Channel เนาะหรือว่า Bounyoo จะขึ้นให้อ่าอยู่อยู่หน้าจอนี้เลยเนาะชื่อช่อง YouTube อ่ะนะโอเคเดี๋ยววันนี้เรามีอ่าน้องทรายเนาะเดี๋ยวพวกเราก็จะได้เกี่ยมตัวไปโอเคเอาเอารถออกมาเลยจับจับจับกล้องกันถ่ายอยู่โอเคเนาะเดี๋ยวเราสิได้เกี่ยมตัวออกไปแล้วเขาจะสิได้เขาจะเสียมังหินมาส่งเลยได้ <laughs> เดี๋ยวเราสินั่นเองถ่ายต่อเลยถ่ายต่อเลยถ่ายเป็นวิดีโอเดียวเลยก็ได้
ยาวเลยวะ
อ่าอืม
ข้าวหินอยู่
ไปขั้นตอนต่อไปก็เอาขี่รถจักรไปนี้เนาะไปเลยก็ได้เอาขี่รถไปเลยก็ได้ไปเฮือนน้องโละเลยนะเพิ่งเนาะ Bounyoo ซีพาทุกคนไปเฮือนน้องโละเลยเพราะว่า Bounyoo ได้นัดกับอ่านะเขาเจ้าสิได้มาส่งมังหินแล้วนะเออมังหินเดขี้ทรายเดเราก็สิได้ไปท้าอยู่พุ่นเนาะซึ่งระยะแต่บ้าน Bounyoo ไปหาบ้านน้องโละก็สิอยู่ประมาณบ่ไกลดอกพี่น้องประมาณบ่เกินสามหลักก็ถือว่าม่ออยู่โอเคฉันเอาขึ้นรถไปเลย
หายไปเลยวะ
เอาไปเลยบ่ติดแต่เสาเด้อเสาวันนี้บ่ติดจากบ้านถ่ายไปอยู่วัน
หายแล้วดิ
อ่าจับกองพ่วงอยู่เลยดอก
กูเดี๋ยว
อ่า โอเคเนาะก็ไประยะหนึงพวกเราก็สิได้จบคลิปก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปติดตาม อี พี ต่อไปเอาพี่น้องเนาะเดี๋ยวมันสิยาวเนาะถ้าเอาไปนี้แล้วเราค่อยอ่าเบิ่งติดตามเบิ่ง อี พี ต่อไปเอา
โอเค
เอาเดินโดยรถสามล้อซูมออกนิดนึงหรือว่าซูมเข้านิดนึงเพราะว่าถ้ามันกองมันใกล้แล้วมันจะสั้น
แม่นบ่
เออแบบมันมุมกว้างอะเนี่ยมันจะสั้น
เออ
สั้นไล่แบบมันจะมันคล้ายๆแบบมันลายตานะ
เออแล้วสิอัดไว้เลยปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ซีบอกไอ้ซีบอกเดี๋ยวเวลาจบคลิปเอาไปนี้ก็จะเป็นทางแยกเนาะทางแยกไปอ่าที่เบื้องนี้เนาะถ้าจะไปเบื้องนี้ก็แม่นเขาไปในเมืองอ่าเขาไปในเมืองแต่ถ้าไปทางนี้ก็จะไปอ่าทางเมืองเพียงพี่น้องทางเมืองเพียงออกไปพูดแหละไปเวียงจันทน์ก็ได้
เออ มีการปักลาย
แต่ว่าคลิปนี้บุญโยซีจบเพียงเท่านี้ก่อนเนาะให้พี่น้องติดตามเบื้อง อี พี ต่อไปเด้อซูมออกก็ได้ให้มันไกลอยู่
ซุ่มเลยแหละ
อ่า
มัน
โอเคเนาะก็ติดตามต่อไปพี่น้องเดี๋ยวบุญโยซีจบคลิปก่อนแล้วก็ถ้ามีการเคลื่อนไหวอย่างต่างๆบุญโยซีอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะอ่าโอเค